ทุเรียน
มาทำอะไรที่นี่
ทุเรียน
ไหน โอ้โห วันนี้เรามากินชะนี กับมาซื้อหมอน
ไม่ไม่เคยกินชะนีเลยลอง
หมอนทองคำ
ลองลูกหนึ่ง
พ่อค้าหล่อ แม่ค้าสวย ไม่ได้มีแต่ทุเรียนนะพี่น้องเลย มี หลากหลายครับหลากหลายผลไม้เลย ตอนนี้เราอยู่ตลาดไหนเนี่ย
ตลาดเขาเรียกตลาดอะไรคงจะผิด
ตลาดวังตะผินอยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับผม
แต่อันเนี้ยลูกมันสวย ทรง
อันนี้คือชะนีไข่ หวานมัน หมอนทอง
เธอเคยกินปะชะนี
ยังไม่เคย
ไม่หมายถึงทุเรียน เคยไหม
ยังยังทั้งสองอย่าง
เดี๋ยวให้ลอง เพราะว่าไม่เคยกินแล้วก็ซื้อไปลอง ว่าชะนีกับหมอนทองมันต่างกันยังไง
อ่า อ่า
อยากลองกินอะภูเขาภูเขาไฟอะไรอะ
ตอนนี้ไอ้เพิ่นกำลังผ่าอยู่นะครับพี่เขากำลังผ่าอยู่เลย
เราจัดมาสองลูก หมอนทองหนึ่งลูกแล้วก็ชะนีไข่หนึ่งลูกเนาะ
หาเยอะ
เดี๋ยวไปกินที่ห้อง
หอมมาก
อันนี้ลูกหนึ่งเยอะมาก รอหมอนทองอีกหนึ่งลูก
แม่ค้าใจดีครับลดให้ด้วยนะครับผมแม่อันนี้กำลังปอกนี่คือเป็นหมอนทอง
นี่หมอนทอง
เนี่ยครับผม โอ้ย กินมองเข้าเนาะ
เทรน มาแล้วอ่ะซูมเข้ามาใกล้ๆ <coughs> ให้พี่น้องเบิ่งว่าอันใดคือชะนีอันไหนคือหมอนทองพี่น้องแยกออกบ่
อันไหนเอ่ย
อืม เดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อน เฉลยก็คืออันนี้คือหมอนทองนะพี่น้องเบิ่งผิวมันจะไม่เหมือนกันอันนี้ผิวเรียบแต่อันนี้อ่ะผิวน้องจะไม่สวยเนาะจะย่นย่น
อันนี้จะเป็นชะนี
ชะนีไข่
โอ้
เดี๋ยวขอชิมชะนีไข่ก่อนเพราะว่าบ่เคยกิน หมอนทองเนี่ยกินบ่อยแล้วขอชิมชะนีก่อน
อันนี้คือชะนีนะครับ ทุกคน หวี เม็ดจะใหญ่เลยอ่ะ เห็นเห็นเลยได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดว่า
เม็ดใหญ่
เม็ดจะใหญ่จับเนี่ย จับเนี่ยถึงในเลยเด้พี่น้องบอกว่านี่เด้จับมานี่มีแต่เนื้อนี่จับมาเด้ มีแต่ไข่โอ้มีแต่ใน เหมือนอย่างบอกก็เหมือนทุเรียนละ
มันก็เหมือนทุเรียนทุกอัน รสชาติล่ะรสชาติ
มัน
มันมันนวลนวลไหม หรือว่าครีมมี่หรือว่ามีเส้น
เดี๋ยวสิบอกแบบนี้
เนื้อมันจะเป็นเส้นนะส่วนมาก
อันนี้น่ะ ฉีกได้แต่อันนี้อ่ะ ก็ไม่เป็นนะ ไม่ได้เชิงแบบว่าฉีกได้เหมือนหมอนทองนะมันจะเป็นแบบเละๆยังไงไม่รู้แต่ก็ไม่ได้เละนะเพราะว่าเราเอาเนื้อพอดีทานมา เนื้อเขาจะครีมมี่ไปเลย ส่วนตัวเป็นคนที่บ่มักกินหวาน เวลากินทุเรียนอ่ะสิบ่กินที่สุกหรือว่าที่เละเพราะมันสิแบบหวานแห้งแล้วสิบ่มักสิกินน้อยๆก็เลยสิส่วนมากอ่ะจะออกดิบไปเลยไม่งั้นก็กรอบนอกนุ่มในอ่ะได้อยู่ แต่อันนี้อ่ะสุกไปเลยสำหรับหนูนะมันจะสุกไปเลย หนูเลยคิดว่าหนูอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันน่าจะหวานแต่พอกินแล้วมันไม่ได้หวานขนาดนั้นมันแบบหวานแบบพอกินได้อ่ะมันไม่ได้หวานแบบหวานจ๋าเหมือนที่หนูคิดหนูคิดว่าโอ้ยอันนี้มันสุกมันน่าจะหวานมากแต่มันไม่ได้หวานอ่ะไม่ได้หวานหวานในระดับที่หนูรับได้แต่ตัวหนูเป็นคนที่ไม่กินหวานนะจริงไม่หวานไม่หวานอย่างที่คิด
อ่ะต่อไปเลย
กินได้ เอาภูเล็กแล้วกันอันนี้หมอนทองโอ้ยมือกะพี่น้องเลยผ่านสมรภูมิรบมาหลาย
ได้ ดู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 
เนี่ยหมอนทอง
เป็นทุเรียนยอดนิยม
กัดเลยนะ
อะไร
อืม
โหเนื้อเนื้อเยอะ
อันนี้เนื้อเยอะ
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กเนื้อแน่นกว่าอันนี้
เนาะ
อืมเนื้อแน่นกว่าก็ครีมมี่เหมือนกันนะด้วยความที่สุกไล่ๆกันเลยอันนี้อ่ะด้วยความที่เนื้อมันสวยมันเหมือนจะกรอบนอกนุ่มในแต่พอกัดไปแล้วคือสุกแล้วไม่ได้กรอบแล้วอืมไม่มีความกรอบแล้วอืมแซ่บหวานจำกันเลยอ่ะสรุปก็คือกินอันไหนก็ได้แค่อันนี้เม็ดใหญ่อันนี้เม็ดน้อยอันนี้เนื้อหลายอันนี้เนื้อหน่อยสำนั่นแหละคือกัน
อื้อหือดูดคักดูดแน่
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สิดูด